โอเค ตอนนี้เรากำลังจะมาไลฟ์ให้เห็นกันชัดๆนะครับ รีวิวหลังรับบริการเสริมหน้าผากเสร็จทันทีนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบ 180 องศาเลยนะครับ วันนี้น้องเจนนี่นะครับ มารับบริการที่ Banana Clinic สาขานวมินทร์กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าจ้า โอเค สวัสดีครับน้องเจนนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า เดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตเลยคือลงเครื่องมาวันนี้ก็มารับบริการเลย
ใช่ ใช่ลงเครื่อง10 โมงครึ่งก็มาตามที่นัดไว้5 โมงเย็นเลยอะค่ะ
โอเค ก็วันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็ใส่หน้าผากแล้วก็เติมขมับสองข้าง
เสริมเพจหน้าผากแล้วก็เติมเสริมขมับทั้งสองข้างให้ balance กันเนาะ
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูรูปก่อนรับบริการนิดนึงนะ นี่คือรูปหลังทำเสร็จทันทีนะครับ เดี๋ยวน้องเจนนี่รบกวนถือนิดนึงได้เห็นชัดๆว่า before after นี่จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าขมับค่อนข้างตอบ แล้วก็หน้าผากค่อนข้าง แบนนะครับ ไม่มีความนูนเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ก็จะมีความมีมิตินิดนึงมิติเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะทำให้เห็นว่าด้านข้างนี่มีความนูนเลยนะครับ ซึ่งก่อนรับบริการเนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูกันเนาะว่าก่อนรับบริการหน้าผากเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับ อันนี้คือก่อนนะครับ และหลังทำทันทีนะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่ามีความแตกต่างกันชัดเจนเลย อันนี้คุณหมอใส่ซิลิโคนหน้าผากไซส์อะไรให้ครับ
แอมพา ส
M plus เนาะ
ใช
M plus ก็จะตอบโจทย์สาวๆที่ชอบความหวานละมุนนะครับ
่
ดูแล้ว ไม่โป๊มากนะครับ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ โอเค นี่ก็คือให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ก็จะได้เห็นชัดเจนนะครับว่าหน้าผากนะครับ มีความหวานละมุนรับกับใบหน้านะครับทำให้ดู soft และหวานและดูเด็กลงด้วยสำคัญสุดเลย โอเค เดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับ ก่อนที่ จะมาเสริมหน้าผากเนี่ยคือจริงๆ มีปัญหาอะไรกับหน้าผากและขมับบ้าง
ก็หน้าผากของเราเหมือนกับว่ามันแบน
หน้าผากแบน
แล้วก็มันมองด้านข้างมันจะตัด
อืม
มันไม่นูนออกมา
อืม
ส่วนหน้าผากขมับมันก็ตอบลงไปมันไม่ตอบโจทย์ก็คือถ้าเราจะเสริมแค่หน้าผากอย่างเดียวก็กลัวขมับตรงนี้มันจะ
อืม ไม่ balance กันเนาะ
ใช่มันไม่ balance กัน
มันจะยิ่งแบบว่าเห็นดูขมับตอบเข้าไปใหญ่เนาะ
ใช่
นี่ก็คือหลังทำเสร็จทันทีแล้วก่อนมารับบริการนี่เลือกหลายคลินิกไหมครับว่า มาไกลเลยจากภูเก็ตดูคลินิกที่ไหนไว้บ้างในกรุงเทพทั้งนั้นเลยไหม
ใช่ก็ดูไว้หลายคลินิกนะคะ
แล้วทำไมถึง อะไรบ้างที่ทำให้เลือกตัดสินใจมาทำที่ Banana Clinic
ก็ ตอนเราติดต่อ Banana Clinic เราก็ดูตามเพจตาม YouTube แล้วก็เราก็ add ไลน์เขาแล้วก็ add เฟซเขาแล้วก็สอบถามมาอย่างแอดมินในการ จะทำหน้าผากว่ายังไงแล้วเขาก็ แอดมินก็คือ ตอบได้ไวมากก็คือทุกคำถามที่เราถามมาได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะ
ได้ข้อมูลครบถ้วน เราเลยรู้สึกมั่นใจเนาะ
ใช่เราก็เลยมั่นใจ
แล้ว ที่อื่นเป็นไงอ่ะทำไมถึง รู้สึกว่า
ก็เหมือนที่อื่นเราก็ถามไปแล้วก็ส่งรูปไปให้ประเมินก่อนใช่ไหมคะแต่ก็คือช้ามากไม่ได้ตอบกลับมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือได้ข้อมูลไม่ครบ
อืม อืม อืมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราตัดสินใจได้
ใช่ ใช่
ไม่ครบถ้วนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก่อนที่จะมาทำนี่มีความกังวลมากน้อยแค่ไหนครับเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนมารับบริการมาไกลเลย
ก็ ไม่กังวลนะคะ
เออพอจองเสร็จก็ จองตั๋วเลย
ใช่ค่ะใช่วันนั้นเลยอะค่ะ
วางแผนขึ้นมา อ๋อคือโอเควางแผนมาสวย
ก็ทำการมัดจำแล้วก็จองตั๋วในวันนั้นเลยอะค่ะ
อืมโอเคก็อันนี้พอเห็นรูปหลังทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ชอบมากอะค่ะ
มันดูหน้าหวานขึ้นเนาะ
ใช่หน้าหวานขึ้นแล้วหน้าผากเราก็ดูนูนมาดูแบบมีมิติขึ้นแล้วก็ด้านข้างที่ขมับก็ดูเต็มไปด้วยทำให้หน้าเราแบบดู
เต็ม อืม
balance กันนะคะ
โอเค อันนี้คือเราจะใส่ ขมับนะครับ ตรงนี้คือบริเวณที่เราเปิดแผลนะครับ แล้วก็ทางคุณหมอก็จะ ทำให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มีความใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือก่อนที่รับบริการนี้ทางโหนกแก้มเนี่ยก็จะค่อนข้างเด่นนะครับ ตอนนี้พอเรามีขมับที่เต็มแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูอิ่ม แล้วก็ดูเป็นรูปหน้าไข่เลย ทีนี้ก็จะดูหวานละมุนนะครับ แล้วก็อายุฝากไว้ที่นี่สัก5 ปีเนาะ
ได้ค่ะดูเด็กลงใช่ไหมคะ
<laughs> โอเคก็อันนี้ก็คือ เดินทางมาไกลถึงจากภูเก็ตเลยก็เดี๋ยวเราก็จะมีการนัด follow กันนะครับ ก็จะนัดถอดแม็กนะครับ ก็ถอดแม็กทั้งหน้าผากและขมับ 14 วันนะครับ แล้วก็อันนี้เราเย็บคุณหมอเย็บไหมล็อกให้ด้วยนะครับ บริเวณเหนือศีรษะนะครับ เพื่อป้องกันการ ซิลิโคนเคลื่อน เพราะจะเห็นว่าบางที่เนี่ยหลังจากทำไปแล้วซิลิโคนมี ผิดรูปนิดนึง เนื่องจากเรานอนแล้วอาจจะมีการดิ้นทำให้ซิลิโคนที่ช่วงแรกที่ยังไม่เกาะแน่นเนี่ยเกิดการเคลื่อนตัวได้นะครับ ก็ตอนนี้ทางคลินิกเองนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับหน้าผากเนี่ยจะอยู่ที่เสริมใหม่นะครับ จะอยู่ที่ 18,900 นะครับ แล้วก็จะมีค่ายา 1,000 บาทนะครับ ทางคลินิกก็จะให้ยาฆ่าเชื้อก่อนรับบริการทุกเคสนะครับ เพื่อจะได้ลดอาการหลังติดเชื้อจะได้ป้องกันการติดเชื้อนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของ ขมับนะครับ ก็จะอยู่ที่ 13,900 นะครับ แล้วก็จะมีค่ายา 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำพร้อมกันนี่ทางคลินิกก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับสำหรับเคสที่จองภายในเดือน มิถุนายนนะครับ ก็จะมีแถมหมอนรองคอแล้วก็เจลประคบ ร้อนและเย็นให้ด้วย ซึ่งลูกค้าก็จะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ราคานี้คือสวยจบเลยนะครับ สามารถส่งรูปมาปรึกษาทางแอดมินเพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เราก็จะส่งรูปรีวิวให้เพื่อเป็นการข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ทำให้คนไข้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ก็อยากฝากไลค์ฝากแชร์โพสต์นี้ด้วยนะครับยังไง เจอกันอีกทีตอนวันถอดแม็กเนาะน้องเจนนี่นะ โอเค สวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ